สวัสดีค่ะ FC วันนี้วันสงกรานต์นะคะแผนกเราจะทำ รดน้ำดำหัวคนแก่นะคะ คนแก่ก็คือหัวหน้าเรานะคะ ตอนนี้เรานัดกันว่า จะใส่เสื้อลายดอกมา นี่ของป้าลายดอกของลุง นะคะ ลายดอก ไม่ดอกหรอกลูกเสื้ออบตลุง เอ้าเด็กๆไม่ใส่ลายดอกมาเหรอ ฮะ เอ้าเริ่มตอนไหน อ๋อให้มาอันนี้เจ๊ใหญ่เราก็ใส่ลายดอกนี่ค่ะ ให้เห็นลายดอกอย่างเดียว สีส้ม เอาเด็กน้อยยังไม่ใส่ลายดอกน่าจะไปเปลี่ยน ของป้าสีชมพูซีดๆเสื้ออบตลุง นี่ค่ะ เอ้าตรงนี้มีใครใส่ลายดอกมั่งอะยายมะปรางทำไมไม่ใส่ลายดอก
ดอกพอไหม
อ๋อโอ้อันนั้นดอกเยอะมากเลย
พี่ฝนก็ดอกเหมือนบุ๋มนี่แหละ
<laughs> อยู่ใน ดอกส้มอ๋อนั่นคุณนายมะปรางก็ดอกเหมือนกันดอกเล็กๆอ๋อโอเค โอเคดอกเล็กๆนี่ของเราดอกใหญ่เลยเนี่ยมีกิ่งไม้ด้วยเนี่ย ก็ไผ่ ดอกซีดๆของลุง นี่ค่ะ นี่คือลายดอกของเรา อันนี้ตอนเช้านะคะตอนเช้าหัวรุ่ง ประมาณตี 5จะ6 โมงแล้วแหละมาออเดิร์ฟดูว่าใครใส่ลายดอกมามั่งมีดอกเล็กๆแต่เด็กๆอยู่ข้างในนั้นบอกว่า check up ก่อนยังไม่ถึงเวลาว่าน่าจะเปลี่ยนชุด คลิปนี้แค่นี้กันนะคะเดี๋ยวให้มาชม รดน้ำดำหัวคนแก่ ด้วยจ้า